สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อวัดครับ หรือมณีฟาร์มควายงามครับ
มื้อนี้มีควายมาทั้งหมดจักตัวให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้
มีเปิดแบ่งอยู่สามตัวครับ
สาม
ลูกมันเป็นสี่ตัว
สี่ตัว แต่ว่าหังเอาไปสามเบอร์นะครับเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้มีควายเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับมื้อนี้
ตัวนี้เปิดไป 39,000 ครับ
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งตัวนะครับ มื้อนี้มีทั้งหมดสามโคมพี่น้องครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้มันอายุมาจักปีครับน้องวัดตัวนี้
ตัวนี้ของก็ผสมได้เดือนหนึ่งครับ ผสมมังกรขาวไว้ครับผม
ตัวนี้ผสมมังกรขาวเดือนหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าอายุบ่รู้เนาะ พี่น้องเบิ่งเอา แต่ว่าหังคันได้เฒ่าพี่น้องครับ เบิ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งผสมมังกรขาวได้ 1 เดือน เพิ่งผสมได้ตรวจท้องเนาะ เพราะว่า
แม่นครับผม
เพราะว่าหันหาเสียให้มันชัวร์ต้องอายุในการผสมต้อง 40 วันพี่น้องครับ แล้วที่สามารถอัลตราซาวด์ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ผมเบิ่งแล้วก็เป็นควายเผือกนะครับ แล้วก็บ่ได้เป็นไซส์ใหญ่ปานใดครับ เป็นไซส์กลางๆ เนาะ มันสูงเท่าไหร่ครับน้องวัดตัวนี้
ประมาณ 128 บวกครับผม
ประมาณ 128 บวกเนาะ พี่น้องให้เบิ่งข้างหลังนะทีนี้ครับ เพิ่นบอกว่าถ้าหาควายมีจิ๋มสองมันสิมีให้ลูกดีครับ เพิ่นว่านะครับ อันนี้ผมก็จำมาจากปราชญ์ชาวบ้านดอก ปราชญ์จากต่างๆ เวลาเขาเจ้ามีประกวดงัวควาย เขาเจ้าสิบอกว่า หันเบิ่งงัวควายให้เบิ่งหน้าเขา ให้เบิ่งเต้านม ให้เบิ่งจิ๋มสอง เพิ่นว่านะครับ ราคาครับตัวนี้
39,000 ครับ ต่อรองกันได้ครับผม
39,000 บาท ราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะน้องวัดเนาะ
ครับผม
ตัวนี้น้องวัดว่าหม่องใดที่มันงามที่สุดในควายตัวนี้
มันได้อ่างไหมครับ กับมันได้หนาดีไหมครับอ้ายตัวนี้
เนาะ แม่น อ่างใหญ่บ่ครับ
อ่างใหญ่ ได้อ่างได้หนาดีครับผม
ครับ ได้อ่างเนี่ยนะ พี่น้องคณะผู้ใดอยากจะเพิ่มเรื่องความสูงมันบ่ยากนะครับ เขาก็ใส่ควายที่มันมีความสูงเข้าไป ทุกวันนี้บ่ยากนะครับ พี่น้องสามารถใช้ได้ แต่ว่าตัวนี้ควายเผือกยักษ์ก็มีหลายตัว พี่น้องต้องเลือก สามารถเลือกได้ แต่ว่านี่เพิ่นสมให้แล้วนะครับ ไข่มุกขาวนะครับ 1 เดือน ราคา 39,000 บาทเห็นไหมครับ
แม่นครับผม
อันนี้คือราคาฮ้องเนาะ
แม่นครับ
ส่งฟรี 100 โลบ่นี่ครับ จังได๋
ส่งฟรี 100 โลครับ
อ่ะ พี่น้องครับ เพิ่นว่าน้องเขาบอกว่าส่งฟรี 100 โลนะครับ ป้าให้เบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับ ตัวนี้
ผม
อ่ะ เดี๋ยวไอ้ปล่อยแล้วเนาะนะครับ
ปล่อยเลยครับผมตัวนี้
ก็เป็นควายเผือกที่อ่างใหญ่นะครับ แต่ว่าหางบ่เป็นไซส์ยักษ์พี่น้องครับ ธรรมดาแหละควายแม่ก็โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องครับ บ่คือจั่งควายตัวผู้ ถ้าควายตัวผู้นี่โตใหญ่นะครับ สูงใหญ่ นอกจากอยู่ในฟาร์มนี้พี่น้องครับ ราคา 39,000 นะครับ พี่น้อง อันนี้คือราคาฮ้องเด้ ราคาซื้อขายราคาหนึ่งพี่น้องครับ มาต่อเอานะครับ มันสามารถต่อได้หมด ว่าที่พี่น้องกล้าต่อนะครับ อ่ะ มาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวน้อย
แม่นครับ
อันนี้ลูกตัวใดเนาะครับผมว่านี่
ตัวนี้บ่รู้ครับผม
บ่รู้ว่าลูกตัวใดเนาะ
แม่นครับ
อายุประมาณจักปีของว่าตัวนี้
ผมว่าปีกว่าเหรอครับผม
อายุประมาณปีกว่าเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือเป็นไงสูงอยู่เนาะ
เป็นตาสูงอยู่ครับ
อันนี้มันสูงเลยควายตัวนี้
สูงประมาณ 121 122 นี่แหละ
ประมาณ 121 122 เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเขายังอายุน้อยอยู่นะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ลำตัวก็ยาวดีอยู่ แข้งขาก็เป็นได้ใหญ่อยู่พี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ มันคือควายน้อยอยู่พี่น้องนะครับ หันหาเลี้ยงดีก็สิใหญ่อยู่เนาะ ตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
อายุประมาณปีกว่านะครับ
ปีกว่านี่แหละครับผม
จุดเด่นนี่ครับว่าตัวนี้ที่ซื้อเขามา
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ผมว่าขามันก็ใหญ่ดีอยู่ครับผม
ขาใหญ่ดีอยู่เนาะ
แม่นมันก็อ้วนแน่อยู่มันก็ถือว่ามันก็เด่นอยู่ละอ้ายจุดเด่นมัน
เอาเนาะว่ามันก็เด่นอยู่แหละครับแต่ผมเบิ่งแล้วแข้งขาก็บ่น้อยเนาะ
แม่น แม่น
แข้งขาก็ใหญ่อยู่แล้วอายุยังหน่อยอยู่นะครับมีโอกาสที่ใหญ่อยู่ตัวนี้นะครับ เอาเฮียอยากรู้จักราคาครับ
29,500ครับผม29,500
29,500
แม่นครับผม
ถ้าผู้ใดทุนหน่อยอยากจะได้เอาไปเลี้ยงเนาะราคา29,000สานฝันคนมีทุนหน่อยเลี้ยงไปยักปีหนึ่งก็ได้เสื่องแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ
แม่นครับผม
ตัวนี้นะครับก็เป็นควายแม่สาวหน่อยอยู่29,500นะบอกก็
แม่นครับผม
อ่ะปะได้ขายดอกครับตัวนี้นะครับอุ้ยบอกเขาตีใส่เขาฟัง เพราะว่ามันก็ราคาแพงกว่านี้พี่น้องครับตัวนี้ถ้าผู้ใดทุนหน่อยต้องการเอาควายไปเลี้ยงเนาะแม่สาวหน่อยสี่29,500 บาทครับอันนี้คือราคาห้องส่งฟรี100 กิโลพี่น้องครับตอนนั้นผสมแล้วเดือนหนึงไข่มุกขาวกับ39,000 บาท อันนั้นก็ราคากับพ่อต่อพี่น้องครับ มันนี้เบิ่งตัวต่อไปนะครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับผม
เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับลูกมังกรขาวครับตัวนี้
ลูกมังกรขาวเนาะ
แม่น
ควายตัวนี้มันสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้สูงว่าง135นี่แหละครับผม
ตัวนี้สูงประมาณ135เนาะ
ผสมได้เดือนหนึ่งคือกันครับ
ผสมไปเดือนหนึ่งคือกัน
แม่น
นะครับ ตัวนี้ ผสมตัวใดไว้ครับ
ตัวนี้ผสมกับแก้วฟ้าไว้ครับผม
ผสมแก้วฟ้าไว้เลย
แม่นผม
นะครับ โอ้นะครับเส้นน้ำเชื่อแพงตัวนี้
ใส่น้ำเชื่อแพงให้เลยครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
ลูกมังกรขาวครับมีใบมีหลอดครบ
ตัวนี้ลูกมังกรขาวมีใบมีหลอดครับ ตัวแม่นะครับถือว่าเป็นควายเผือกทั้งแม่ทั้งลูกเนาะแม่ลูกลูกตัวแม่แม่กับเผือกแม่กับโครงสร้างดีนะครับเนาะ135 บวกนะครับ ผสมแก้วฟ้าไว้นะครับตัวนี้นะครับ
แก้วฟ้าไว้ครับผม
พอแก้วฟ้าผมว่ามันราคา60 ล้านที่เขาจะว่า
แม่นครับ
นะครับ <laughs> พอพันธุ์เขาแต่ว่าเป็นควายเผือกที่ให้ลูกเก่งครับแล้วก็ถือว่ามีชื่อเสียงหลายครับพี่น้องครับ เอาจังซี่ไอ้หูจากราคาแม่ลูกคู่นี้ครับซื้อ2รุ่น3เนาะ
แม่นครับผม
ราคาเลยครับง้อควายควายคมนี่
69,500ครับผมต่อรองได้
69,500 บาท
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับว่าไงว่าตัวนี้เนาะหันว่าความจริงเนาะราคา69,500 บาท ก็ได้2จิมิแล้วครับคือได้ควายแม่ลูกลูกตัวแม่แล้วไปรุ่นว่าหน้าผสมแก้วฟ้าติดกับมีโอกาสที่ได้ราคาดีพี่น้องครับ ที่นี่นะครับมันก็เป็นควายเผือกพี่น้องแล้วก็ให้ลูกเก่งด้วยนะเบิ่งแล้วลูกเขาก็เผือกปอดเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ว่าไงว่ามันนั่นแมงวันตอมตาซื้อได้ไม่ขีดตานะพี่น้องครับแต่เอาไปกับอาบน้ำเลี้ยงดีมันทายพยาธิหลัดหลังเส้นกินออกไปเพื่อปกติทุกอย่างพี่น้องครับ ราคา 69,500 บาท
แม่นครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ส่งฟรีได้100 โลครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีละกิโลเนาะ
ครับ
เอาน้องวัดครับถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อทางไหนได้นะครับ
ทางเฟซนะครับมณีฟาร์มควายงาม แล้วก็เบอร์โทร 062 017 8837 ครับผม
ครับ มีอะไรฝากถึงพี่น้องเกษตรกรบ่ครับ
ตอนนี้บ่ครับ ตอนนี้กะจักว่าสิว่าจั่งใดนะครับ ว่ามันก็ถืกหลาย
ครับ
กะอดสาเลี้ยงเอาล่ะครับผม
ครับ แต่ว่าที่เฮาเฮ็ดไว้ราคานี่คือมันมีทั้งราคาถูกราคาแพง
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้เขาก็ตอนนั้นเขาก็ซื้อมาในราคาที่มันแพง แล้วก็ผสมไว้ให้พร้อมเนาะ
แม่น
แล้วก็ตัวนี้เขาก็ได้ลูกตัวแม่พร้อม ก็คือว่าไง เขาเบิ่งอนาคตเขาไปข้างหน้า เลี้ยงสองอ่ะ มีโอกาสได้สาม เลี้ยงน้อยๆ ก็
ครับผม
ลูกก็ใหญ่ ผสมแล้ว
แต่ฮู้อยู่ครับ ฮู้ดี
ฮู้ดีนะครับเนาะ
แม่น กินหญ้าเล็มดีครับผมนี่
ครับ กะผมก็อยากให้น้องเขาได้ขายของนะครับ จริงๆ น้องก็ว่าบ่เป็นตรงไหนหรอก เพราะว่าจบนายช่างมา
แม่นครับผม
จบช่างมาแล้วก็ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพฯ แล้วกลับมาอยู่บ้านเฮา
แม่นครับผม
เอา ดีใจนำครับ ตัวนี้รับจ้างอิหยังเนี่ยครับ นอกจากเลี้ยงควายแล้ว
ก็มีแก่งัวแก่ควายนำบ้านเฮานี่แหละครับ รับจ้าง
เอา อันอ้ายบอกว่าหันหารับจ้างแก่งัวควาย สิบ่ได้รับจ้างนี้ก็สิหาได้เงิน ถ้าผู้ใดจ้างนี่เขาคิดจังไดครับ ราคาในการขนส่ง
คิดเป็นกิโลครับ
คิดเป็นกิโล
โลละ 16 บาท
โล 16 บาทเนาะ
แม่นครับผม คันอยู่ไกลแน่ก็เหมาเลยครับผม เอา บ่ต้องเป็นโล
ราคาสามารถต่อรองกันได้ บอกกันง่ายๆ
แม่นครับ
เนาะ
แม่น
กะบ่อย่างน้อยมื้อนี้อยากให้ได้ประโยชน์หนึ่งก็คือได้ขายควาย สองคือได้แล่นรถนะครับ
ครับผม
สามารถแล่นได้ เพราะว่าอย่างน้อยงัวควายเขาขายบ่ได้ เขาก็ได้แล่นรถเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา บ่มีหยังสิฝากสำหรับมื้อนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ